ข้าแต่อัครเทวดา มิคาเอลโปรดปกป้องเรา
ปีศาจ มันใช้ทุกวิถีทาง ที่ล่อลวงเราให้ไปสู่ความมืดมิด จนในที่สุด เราลืมไปแล้วว่า แท้จริงแล้ว เราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าเสมอ เธอจงเป็นแสงสว่าง จงนำพวกเขากลับมา ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
อาเมน